กำลังเดินทางนะฮะ มุ่งสู่จังหวัดชลบุรีมาแบบว่า กราบไหว้บรรพบุรุษนะฮะวันตรุษจีนดูชุดแดงนะฮะ ตื่นแต่เช้าเลย กำลังจะถึงแล้ว ซินเจียยู่อี่นะฮะซินนี้ว่าใช้ เป็นลูกหลานชาวจีนนะดูหน้าตาดิฮะ หน้าจีนไหมวะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศของการไหว้มาให้ดูครับว่า เขายังไงกัน นะ ตรุษจีนครับผม แจกเงินน้อง เอาไหม แต่เอียนะ เอาไหมเนี่ย เอาสิจะเหลือแล้ว พี่เย็นเขาฝากไว้ด้วยได้ยัง
ได้แล้ว
อันนี้กันเอง เจอตัวแล้วไม่ต้องให้ตังค์ครับ เขาบอกวันตรุษจีนเวลามีตังค์ต้องให้น้องเนื้ออะไรให้หมด20พอไหม
น้องเนื้ออะไรให้หมดต้องให้เยอะ
ต้องให้เยอะๆเหรออ๋อ20น้อยไป นี่เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
ๆเข้าธนาคาร
เข้าธนาคารเก็บไว้ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เอาตังค์เข้าธนาคารไว้ แต่ก็ไปรู้เหมือนกัน
ป้าให้เก็บ
เอาไปซื้อของให้สาวบ้างเปล่า ฮะ
ไม่เยอะ
ซื้อของเล่นบ้างไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นของเล่นเลย
ไม่เล่นแล้ว แฟนก็ไม่มีของเล่นก็ไม่เล่น รวยนี่หว่าเด็กเดี๋ยวนี้ครับ ไม่รู้เอาเงินไปไว้ไหนฮะ ต้องขอกู้หน่อยกู้หน่อย ตรุษจีนครับ รับมันนี้มาฮะ จากนายทุน
นายทุน
กราบงามๆกราบงาม
นายทุนโทรมจ้ะ กลับงาม
นี่ของสุปิยาไม่ถึงหรอกบอกเลย <laughs> พูดดัง อันนี้คนจีนฮะ จากอำเภอปากพนัง
อืมเดี๋ยว
แม่ แต่งหน้า ไปไหน แต่งหน้านั่งรถกลับบ้าน
ใช่
มาแล้ว
เปิดซองเขาก็ต้องมีเพลงที่เข้ากันกับธีม
ครับ
มกรากุมภา ทำไมอ่ะ เอาซองมา
ไม่ชินเลย ไปใหญ่แล้วฮะ
ทำไมอ่ะ ได้ยินไหม
ได้ยิน เกิดไม่ทันเลย
มีใครหลงมาดูเราเหรอ
มีคนดูฮะ
คิดว่าจะได้อะไรจากการไลฟ์ครั้งนี้คะ
ใครเข้ามาดูกดทักทายหน่อย อ่ะ มันก็จะมีซองนี้ฮะ
พยายามจะเปิดเพลง
เอาละฮะ เราจะมาแกะกล่องนี้กัน unbox เราจะมาแกะห่อนี้ครับผม
อันนี้มัน unbag
อะไรอ่ะ
เพราะมันเป็นซองมันไม่ใช่กล่อง
เอาครับครับ
ไม่
สวัสดีคุณสุมาลาด้วย
ออกอย่างทันนะคะไม่น่าจะได้สาระจากการดู
งงมากสุมาลานี่คือมาลาไปไหนฮะ
พอเหอะ
มาลากิจหรือมาลาป่วย
ลาพักร้อน
ลาพัก อ่ะ เดี๋ยวจะมา unbox เดี๋ยวจะมาแกะ ซองนี้ นะครับคุณสุมาลาคุณลุ้นนะฮะ ปหนึ่งได้ส่วนแบ่งด้วย
มีคนดูตั้ง4 คนเลยเหรอเขามาดูอะไรกันนะ
เขามาดูว่าในซองนี้มันอะไรฮะ
อ๋อเธอ จะมีแจกรางวัลน่ะเหรออ้าว
อ่ะ อ๋อมีจากกาแฟด้วยว่ะ
อุ้ยแบงค์ใหม่อ่ะไม่อยากนับไม่อยากใช้เลย
พวกเรานะครับ แบงค์เก่าก็กลัวโควิด แบงค์ใหม่
แล้วนี่ซองใคร อันนี้ของพึ่งเอาของพิมพ์มา
พึ่งไง ทำไมฮะ
อ้าวทำไมเราไม่แกะ2 ซองทำไมมาแกะซองเดียว
กูแกะของคุณก่อนไง
ทำไมอ่ะ
เอาให้เปิดก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาเปิดเลย
แล้วเขามาดูเรานับเนี่ยนะ
ก็เป็นแตะเอียของปีนี้
ทำไมคะ
ถ้าหนูได้แตะเอียจะให้เฮียตาอังนะคะ
เอาเหรอคะเฮียให้เหรอคะอันนี้
เฮียไม่ให้ค่ะที่บ้านให้ค่ะ
แล้วไหนของเฮียคะ
เฮียอยู่ในตองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะของเฮียที่ให้หนูอะค่ะ
นับก่อนค่ะ
เฮียไม่ให้แตะเอีย เฮียก็ไม่ได้แตะอ่างนะคะ
<laughs>
เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้พิมพ์จะได้แตะอ่างไหมนะไม่ใช่ เมื่อกี้มีคนบอกว่าอะไรนะให้อะไรนะกินน้ำมะพร้าวตกลงมันเชื่อได้ไหมเขาบอกว่า
ไปเลยดีกว่าไป กินน้ำมะพร้าวดีกว่า ทำไมเขาต้องกินน้ำมะพร้าวครับผมตกข่าว เพราะเรา
เธอ ก่อนจะไปข่าวน้ำมะพร้าวอย่าลืมไปฟังเพลงมกรากุมภา
เพลงใหม่ มีนาเมษา เพลงใหม่ของใครนะเมื่อกี้
จ๊ะคันหูค่ะจ๊ะอาสยามนะคะ ไปฟังกันนะคะ
จ๊ะอาสยามมีเพลงใหม่ชื่อ มกรากุมภา
ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรแต่ว่าเนื้อร้องเนี่ยก็น่าจะแต่งนานพอสมควร แต่งแล้วเป็น infinity มากเป็นเพลงที่ไม่จบไม่สิ้น
มันวนเวียนอยู่ในหัวคล้ายๆช่วง
เจนุ่นโบ
คุกกี้เสียงทายกับเจนุ่นโบ
ไม่ คุกกี้เสียงไทยไม่ใช่แนวนี้
อ๋อไม่ใช่แนวนี้หรอ
7 คนนี้ทักทายเรากันหน่อยดีไหมคะเรา
เราไม่รู้เลยว่าใคร7คนที่กำลังดูเราอยู่นะฮะ
อ๋อเหรอ
เขาน่าจะว่างมากพอสมควร 9แล้วฮะไม่น่าเชื่อ คุณมากันถึง9คน
มาเรื่องเรานับแตะเอียเนี่ยนะ
คุณมากันถึง9คนเลยนะครับผม 10คนแล้วฮะ10คนแล้วฮะ
ค่ะ พร้อมกันหรือยัง ทายกันเข้ามาค่ะคุณยังมีโอกาสทายนะคะ
เดี๋ยวถึง100คนเมื่อไหร่
เวอร์แล้วไม่น่าได้ใช้ตังค์ <laughs> ตังค์ไม่น่าจะได้ใช้น่าจะถึงตรุษจีนปีหน้าเลย
ถึง100คนผมจะปลดกระดุมเม็ดแรก พี่สุมาลาออกไปแล้วฮะ
ทายกันเข้ามาทายกันเข้ามา
เหลือ8แล้วฮะเพราะรำคาญว่าเมื่อไหร่มึงจะนับ 7แล้วฮะ
นี่ไงนับแล้ว
มาแล้วครับ
อะไรจุดประสงค์การไลฟ์
ไม่มีอะไรก็เอาจองมาแจกเมีย
แล้วยังไงนับเสร็จแล้ว อ๋อเหรอ
จบแล้ว
เหรอแล้วไหนอะ
อะไรฮะ
ไหนอะ
เอาเพิ่มเหรอ
ไหนแจกเมีย
กลับไปกินหนมนะหนู
คิดว่าได้แตะอ่างไหม
โบนัสก็ออก
เนี่ย
โบนัสก็ออกแล้ว
ทำงานมาทั้งปีนี่
ฉันนะคะทำกับข้าวนะคะหุงข้าวแต่เช้านะคะใช้โคเรคิงทุกวันนะคะนี่คือโบนัสที่ฉันได้ทั้งปีนะคะ ถูกต้องแล้ว
เงินเดือนคุณได้เท่าไหร่คะช่วงนี้ไม่ได้เงินเดือน
อันนี้ไม่ได้เงินเดือนเลยในนั้นมีเท่าไหร่ฮะ7 หลัก
ทายนะคะโห7 หลักก็แย่นะคะรวยแย่เลยนี่ดิฉันไม่คืนด้วยนะคะดิฉันใส่ไปเลยนะคะ
ให้ไปเลยให้ ก็เป็นค่าขนม ประมาณ5หลักเท่านั้นแหละ พออยู่ได้ดูหน้าดูหน้า
ไม่ได้เดี๋ยวเขามาปล้นเราเดี๋ยวเดินออกไปจากคอนโดนี่มีคนดักตีหัว
พรุ่งนี้ก็หมดแล้วฮะ
แน่
แต่เว้ยสุปิยาเขาจะมีเทรนเนอร์พวกเรา
เฮ้ย ถอนหายใจว่า นึกถึงความขาก้าวไม่ออกที่กำลังจะเข้ามานะคะ
เพราะว่านี่มีเป้าหมายในการจะไปประกวด ไอดอลบริษัท
หลัวจ้างอะค่ะ
จ้าง
จ้างด้วยเงิน 1,000 บาทเมื่อกี้
ใช่ครับผม
<laughs>
จริงๆตอนแรกจะมีลูกกลิ้ง
ลูกกิ้ง
ทาเต่า มีลูกกลิ้งที่ทำให้เรามีอะไรนะ คอมัสเซิล
เออ
ที่แข็งแรงขึ้น
อ่าฮะ มีอะไรกล้ามเนื้อคอ
ใช่ฮะคอหมูย่างครับผม
เหมือนคอหมูย่าง
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พาสุปริยามาที่นี่ฮะ โดนแน่
สัมภาษณ์คนซื้อหน่อยฮะ
ยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณวันนี้
<laughs> ยังงงอยู่ค่ะ
คุณโดนอะไรไหมฮะ
โดนโปรโมชั่นค่ะ
ครับ ไปเท่าไหร่ครับวันนี้
เขาบอกว่าซื้อ 8,000 แถมอีก 8,000
ก็เลยซื้อไป
9,000 กว่า
ต้องแล้วโปรโมชั่นมันยั่วยวน นะครับซึ่งตอนนี้ฮะ
ฮะ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ค่ะ ซื้อผึ้งทำไมตั้ง2ตัว แล้วก็มีของแถมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มองหาของขวัญโอ้โหแต่ว่ากว่าพี่ยิมจะตัดเสร็จอะ
อะไรครับผม
น่าจะเลยโปรโมชั่นเขาไปแล้วอะ
คืนนี้เลย คืนนี้ออกสดเลยไม่ต้องตัดเลย
นอกจากจะซื้อ 8,000 แถม 8,000 แล้วนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นกิฟต์นะคะ เป็นเทศกาลวาเลนไทน์เนาะจะเป็นตัวนี้ เป็นหัวใจให้ด้วย อันนี้คือแถมฟรีเลยนะ แล้วก็เราเลือกนานมากเพราะว่าเราพยายามจะทำให้
มินเนี่ยน
หลายๆอย่างมันเข้ากับมินเนี่ยน
มินเนี่ยนเนี่ย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าแต่ว่าเรา พอแล้ว
สุดยอด วันนี้คือวันเที่ยว
ไม่ใช่วันจ่ายนะ
วันนี้คือวันอะไร
วันเที่ยวแต่ทำไมถึงจ่าย
วันจ่ายคือจ่ายกับข้าวไง
อ๋ออันนี้วันเที่ยว
วันเที่ยวคือวันจ่ายตังค์นี่แหละฮะได้แต่เอียมาก็หมดแล้วครับวันนี้
วันเบอร์ตัวเองค่ะ
ใช่
แต่ไม่ค่อยใส่นะ
ครับผม เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะเห่ออยู่สักคืนหนึ่ง
ใส่นอนใส่นอนพรุ่งนี้ไม่ใส่ละพรุ่งนี้เลย
จ่ายตังค์
จ่ายแล้ว
อ๋อ